สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ต่อจากนี้ไปผมขอนำเสนอบทบาทภาวะผู้นำทั้งด้านดีและด้านไม่ดี รับชมได้ณบัดนี้ครับ เราไปรู้จักกับภาวะผู้นำในด้านบวกกันดีกว่า
นะครับซึ่งสารสนเทศเนี่ย
ไปชมกันเลยครับผม
จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบ ครับซึ่งจะประกอบไปด้วยอันหนึ่งนะครับ มีใครทราบอุปกรณ์อีกไหมครับใช่ครับ
เมาส์ใช่เปล่า
อ๋อเมาส์นะครับ
เห็นไหมครับ เมื่อผู้ตามถามมา เราก็สามารถตอบได้อย่างทันทีทันควัน นี่สิครับ ผู้นำที่เตรียมพร้อมและมีความรู้อยู่เสมอ ผู้ตามถามอะไรก็ตอบได้เพราะเราเตรียมมา นี่สิครับ ภาวะผู้นำที่ดี เราก็รู้จักกับภาวะผู้นำที่ดีไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักกับภาวะผู้นำในทางที่ไม่ดีกันบ้าง อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
ไปคุยดิ
เดี๋ยว
ไปข้าวก็ค่อยมาก็ได้
และนั่นก็คือตัวอย่างคลิปภาวะผู้นำทั้งดีและไม่ดีของพวกเรา หวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พวกเราขอขอบคุณครับ